มีเพื่อนสมาชิกสวนทุเรียนถามมานะครับ เรื่อง รอบใบทุเรียนผมจะอธิบายให้ฟังเนาะ รอบใบทุเรียนมันเดินยังไงนะครับว่า แต่ละคนแต่ละต้นแต่ละพื้นที่แต่ละการดูแลรักษานี่รอบใบไม่เหมือนกันนะครับ รอบหนึ่งรอบไม่เท่ากันนะครับเราจะเอา ของเราไปเป็นมาตรฐานของคนอื่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังทีหลัง ว่าของผมเนี่ยมันรอบใบเนี่ยหนึ่งรอบเนี่ยมันใช้เวลากี่วันแล้วผมปลูกมา8 ปีเอ้ย8 เดือนเนี่ย มันได้ยอดกี่ยอดแล้วกี่รอบแล้วนะครับอันนี้เป็นพื้นที่ <coughs> ทดสอบระบบน้ำที่สวนก่อนปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้น คอมเมนต์ของเพื่อนๆที่ฝากไว้นะครับ เอาต้น 1.8 เมตรมาปลูกเปล่า ทุเรียน8 เดือนอย่างเก่งก็3 รอบ เรื่องรอบใบนะครับเรื่องรอบใบ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเรื่องรอบใบอีกทีหนึ่งนะครับผมตอบไปแล้วนะครับว่าคลิปปลูกก็มีครับลองหาดูครับ เดือนแรกก็ยอดเดิน30 เซนแล้ว นะครับผมโอเค อันนี้ก็คือเรื่องจริงที่ผมบอกไปเลยนะครับถ้าผู้ติดตามผมอยู่เป็นประจำเนาะก็จะเห็นว่า ทุเรียนยอดแรกมันได้ประมาณ30 เซนจริงๆนะครับผมถ่ายคลิปลงเป็นประจำตั้งแต่ตอนปลูกเลยนะครับ ก็ยังไม่วายเนาะครับก็มาคอมเมนต์ต่อผมว่าเจ้ากะหาตัวข้าเจ้าไปเรื่อยเนาะ ตรงไหนตัว ผมก็งงกับคนมากแต่ละวี่แต่ละวันเนาะว่าจะไม่ใส่ใจว่าจะไม่ สนใจอะไรแล้วเนาะมันก็เป็นคอมเมนต์ไว้ ยกเว้นผมจะลบโพสต์ไปหรือว่าไม่ปิดกั้นไม่ให้ YouTube แสดงความคิดเห็นเหล่านี้นะครับผมก็กลัวคนอื่นที่มาอ่านจะเข้าใจผิดต่อไปนะครับ ผมว่า ต่อไปนี้นะครับผมจะไม่ เอารูป ในเน็ตนะครับรูปเรื่องโรคทุเรียนนะครับซึ่งมันหาบางโรคมันหาได้ยากมากที่สวนนะครับอย่างเช่นไรแดงนะครับมันหาโรค ไรแดงยากมากใบที่เป็นไรแดงลงหนักๆลงยากมากผมก็ไปหา รูปมาจากในเน็ตเหตุผลเพราะว่ามันไม่มีมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยผมเคยเห็นไรแดงลงที่สวน ครั้งเดียวครับครั้งเดียวก็ไม่กี่ใบเอง 2-3 ใบเองนะครับ ทุเรียน2 ปี 8 เดือนสวนข้างหลังนะครับ ผมเคยเห็นไรแดงลงครั้งเดียวนะครับแล้วก็มีเพี้ยจักจั่นเพี้ยไก่แจ้ก่อนนะเพี้ยไก่แจ้ตัวขาวๆก็ลงแค่ครั้งเดียวนะครับตลอด ระยะเวลาการปลูกที่สวน2 ปี 8 เดือนนะครับผมเคยเห็นลงครั้งเดียวแล้วต้น ที่มันใกล้ตายเนาะเรื่องการดูแลรักษาเนาะ บางทีมันไม่มีที่สวนมันไม่มีที่ ต้นที่จะถ่ายวิดีโอให้ดูบางทีผมก็ไปหารูปมาจากในเน็ตเนาะแต่ต่อไปเนี่ยผมจะไม่ ทำอย่างนั้นแล้วนะครับผมจะ ไม่ถ่ายรูปนอกสวนผมแล้วเนาะ มันจะเป็น ปัญหาแล้วก็มันจะเป็นสิ่งที่ผม พูดไม่ได้เต็มปากเนาะว่า ในช่องผมเนี่ยก็คือเป็นรูปทุเรียนของผมหมด โรคบางโรคนะครับที่มันไม่เคยเจอ ผมก็จะทำโรคยากเนาะ อย่างเช่นไฟทอปเทอร่าผมก็ยังไม่เคยเจอเลยนะ2 ปี 8 เดือนมาเนี่ยผม ไม่เคยมีไฟท็อปลงหนักๆเลยนะครับ สาเหตุก็ว่าผม ก็ป้องกันไว้ในระดับหนึ่งหลายเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องกิ่งเรื่อง กิ่งนำโรคเรื่องต่างๆเนาะผมเคยทำ คลิปไว้ผมก็ตัดทิ้งตั้งแต่ตอนเขาที่เป็นเด็กเลยนะครับโดยเฉพาะกิ่งนำโรคนะครับ กิ่งมันมีกิ่งที่มันจะนำโรคมาสู่ต้นทุเรียนเนาะ ผมก็อธิบายให้ฟังในคลิปไปหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็ลองย้อนดูลองค้นหาในเรื่องที่ท่านสนใจดูนะครับ แล้วก็ลองดูคลิปย้อนหลัง อันนี้ผมจะให้ดู การทดสอบระบบน้ำนะครับ ผมทดสอบระบบน้ำเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนนะครับ 2023 นะครับอันนี้เปิดน้ำครั้งแรกนะครับเพิ่งเดินระบบน้ำเสร็จก็เปิดครั้งแรกเนี่ยบ้านที่ผมอยู่แล้วก็ อยู่ในคลิป ที่ถ่ายทุเรียน2 ปี 8 เดือนให้ดูเนาะ ก็ว่าผมเอาคลิปคนอื่นมาก็นั่นแหละครับ ต่อไปนี่ถ้า โรคที่มันหายากที่ไม่ค่อยมีในสวนผมก็ จะไม่ทำนะครับจะอดใจไม่ทำนะครับ จะทำโรคที่มีในสวนนี่แหละแต่ว่า อย่างเพี้ยอย่างอะไรหนักๆมันก็ไม่มีนะมันไม่มีจริงๆ ถึงผมจะขี้เกียจนะแต่ว่าเรื่องยาเพี้ยยาอะไรเนี่ยผม ตามกำหนดครับไป เที่ยวไปไหนอยู่ก็ตามผมก็จะกลับมาฉีด ถ้าเป็นไปได้นะผมไม่ได้ทิ้งไว้นานโดยเฉพาะช่วงที่เขาแตกยอดอ่อนอันนี้ เพิ่งเดินระบบน้ำเสร็จแล้วก็ทดสอบระบบน้ำครั้งแรกไปแล้วนะครับ หลุมยังไม่ได้ขุดไม่ได้เจาะเลยครับเนี่ยครับ วันที่14มิถุนายนนะครับ ปลูกจริงๆเนี่ยวันที่18ครับ18มิถุนาขนาดต้นก็ตามที่เห็นนี่แหละครับ เนี่ยขนาดต้นขนาดลำต้นมันอย่างมากก็ประมาณนิ้วโป้งอะครับ นิ้วโป้ง นิ้วโป้งมุงความสูงก็ประมาณต้นคอนะครับ เสื้อสีส้มนี่ผมนะครับแล้วก็เสื้อสีเหลืองนี่แฟนผมเสื้อสีเขียวนี่คุณพ่อผมนะครับแล้วก็เสื้อลายแดงเนี่ยคุณพ่อวิชัยนะครับสวนจำปาทองเป็นหมอพราหมณ์หมอสูตรแล้วก็มาปลูกเอาเลือกเอาชัยให้ ต้นแรกนะครับเนี่ยครับตาม คนอีสานล่ะครับปลูกลงดินก็ ฝากแม่ธรณีรักสมรักษานะครับ คนนี้คือคุณแม่ผมนะครับก็สวนนี่แหละครับสวนที่ผมถ่ายคลิปประจำนี่แหละครับ นี่ครับมันก็มีทั้งดินแดงปนดินดำนะครับ ปนดินดำปนดินแดงอันนี้ตอยางนะครับร่องยางก็ยังอยู่ ปกตินะครับปกติร่องยางไม่ได้เอาตอยางออกอย่างที่บอกเหตุผลนะครับ ดูสภาพการปลูกนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยไม่ได้สวยงามไม่ได้อะไรเลยตอยางก็ตามสภาพแหละครับทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ แต่จริงๆเนี่ยเราจ้างไร่ละ 3,500 เอาตอยางออกนี่เขาเก็บรากยางให้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่า ก็ไปตามสภาพครับก็ไม่ได้ถือว่าลำบากอะไรมากมีเงินซื้อระบบน้ำก็ โอเคครับ โอเคผมถือว่าผมไม่ได้ลำบากนะครับ เทียบกับเพื่อนอีกหลายคนที่ลากสายยางรถเนาะก็ไม่ได้ลำบากนี่แหละปลูกครับต้นปลูก ตอนปลูกวันที่18นะครับเนี่ยครับ วันอาทิตย์ที่18มิถุนายน2023นะครับ อันนี้แฟนผมนะครับ คุณพ่อวิชัยนะครับปลูกให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งต้นแล้วก็ปลูกเอาฤกษ์เอาชัยนะครับแล้วก็ พาทำพิธี ฝากแม่ย่านางนะครับหลังรักษานะครับ ทำพิธีภาคอีสานแล้วครับ ขนาดความสูงก็ประมาณเนี้ยครับ ประมาณคอครับประมาณเพียงข้อนะครับ เพียงคอมันก็น่าจะประมาณเมตรกว่าๆอยู่นะครับ ต้นนี้ต้นสวยเนาะเพราะว่าเลือกให้ พ่อพามคุณพ่อวิชัยเป็นคนปลูกนะครับเลือกต้นสวยมานะครับปลูกตรงนี้เป็นเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ อันนี้ชีโบชีเบกันนี่แหละครับสวนสภาพสวนก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับนี่ สวน คุณพ่อกับคุณแม่ปลูกนะครับปลูกก็เลือกเอาชัยเหมือนกันครับ ปลูกแล้วก็มาปลูกซอยอีหลีนำนะครับ เนี่ยครับขนาดต้นนะครับขนาดต้น แล้วก็ความสูงนะครับ ประมาณนี้แหละครับประมาณเพียงข้อเนี่ยครับเมตร กว่าๆนี่แหละครับ ใบมันก็ประมาณนี้แหละครับแต่ว่า ทุเรียนที่สวนนะถ้าเพื่อนที่ติดตามอยู่เป็นประจำก็จะเจอ รู้ว่าผมเจอมาหลายวิกฤตนะครับตั้งแต่ แมงค่อมทองลงนะครับใบปลูแล้วก็ น็อก ยาน็อกเคมีล็อกสารจับใบนะครับใบร่วงหมดเลย แล้วก็มาน็อกหนาวต่ออีกนะครับก็ประมาณ ผ่านศึกมา3ศึกแล้วนะครับ อ่ะคราวนี้ผมจะมาพูดกันเรื่อง รอบใบของทุเรียนนะครับรอบใบ ยอดแรกมาที่ระยะ1เดือนนะครับพอดีเลยครับประมาณ1เดือน ยอดแรก ยอดเดินนะครับผมเคยทำเรื่องยอดเดินให้ฟังแล้วนะครับที่อ้างอิง ไปหลายที่หลายสถานเนาะครับเรื่องยอดเดิน ยอดแรกเนี่ยมันอยู่ต่ำๆก็ประมาณ 25-30 เซนนะครับ แล้วบอกว่าทุเรียน8เดือนเนี่ยอย่างเก่งก็3รอบใบ มันไม่ใช่อย่างเก่งนะครับ3รอบใบนี่ผมว่าอย่างโหลเลยล่ะครับ หลังจาก1เดือนแล้วเดือนต่อมาอีกก็เป็นทุเรียนเล็กนะครับรอบใบเขาก็เร็วมากประมาณ1เดือนประมาณ1เดือนก็มาอีกยอดหนึ่งนะครับ ประมาณใกล้ๆ8เดือนเนี่ยนะครับ ยืดออกมาก็แค่รอบละประมาณเดือนครึ่งอย่างมากไม่ถึงเดือนครึ่งดีเลยครับ ยอดเขาก็มาประจำนะครับไม่ได้นั่งไม่ได้นอนอะไรนะครับ ไม่ได้รอนะครับไม่ได้รอ ทุเรียนของแต่ละคนก็เป็นของแต่ละคนนะครับ เรื่องยอดใบเรื่องความสูงเรื่องความใหญ่เรื่อง การดูแลรักษามันก็อยู่ที่สวนแหละครับ ถ้าท่านคิดว่าทุเรียนผมแค่นี้ หาว่าผมขี่ตัวนะครับขั้นเจ้าไปเห็น สวนเขางามๆเจ้าสิบ ชักงอตายเหมือนไส้เดือนบอกผมก็ยังงงอยู่อันนี้มันไม่ได้เข้าเกณฑ์สวยเลยนะเทียบกับสวนแถวนี้นะครับ ทุเรียนผมไม่ได้เข้าเกณฑ์สวยเลย ธรรมดามากบ้านๆมากเลยครับ บ้านๆธรรมดามากกับทุเรียนศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ต้องไปเห็นสวนที่เขาสวยนะครับ อยากให้เห็นครับอยากให้เห็นถ้า ไม่รู้ ก็แค่นั่งรถมาดูไหมครับลองมากินทุเรียนภูเขาไฟช่วงตอนนี้มันก็เป็นไข่เป็ดไข่ไก่อยู่เนาะ ไข่เป็ดไข่ห่านอยู่ก็ประมาณ สงกรานต์นะครับ สงกรานต์ก็น่าจะเริ่มมีออกแล้วล่ะครับเป็นบางสวน ลอง มาเที่ยวสงกรานต์ มาเที่ยวน้ำตกเยอะนะครับน้ำตกแถวนี้มีหลายแห่งนะครับทั้งน้ำตกห้วยจันทร์น้ำตก สำโรงเกียรติที่เป็นข่าวลงทีวีนะครับเขาเรียกว่าน้ำตกหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้ง มีน้ำนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าเป็น ระบบชลประทานเขาจะปล่อยน้ำลงมาให้กับชาวบ้านทำนาปลังนะครับ ทำนาปลังทำให้น้ำตกมีน้ำหน้าแล้งนะครับออกข่าวทีวีไปอยู่เขาเรียกน้ำตกหน้าแล้งนะครับ จริงๆชื่อน้ำตกสำโรงเกียรติลองมากินทุเรียนดูลองมา เที่ยวชมสวนทุเรียนเล็กดูนอกครับลองมาดู ลองมาดู บ้านๆมากทุเรียนผมบอกเลยต้นทุเรียนผมมันบ้านๆมากมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลยครับ อยากให้ท่านมาดูต้นที่เขาสวยจริงๆเนาะ นี่ต้นธรรมดาต้นที่ให้พ่อวิชัยปลูกคือต้นที่สวยแล้วก็คัดไปเนาะต้นพันธุ์ที่สวยเพราะว่า เป็นการปลูกเอาฤกษ์เอาชัยเนาะต้นจริงๆมันก็อยู่หน้าประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละครับเนี่ยครับต้น ขนาดน่าจะประมาณเมตรหนึ่ง ปลูกอยู่นี่ ประมาณ260ต้นเนาะครับ ครึ่งข้างล่างอ่ะจะเป็นทุเรียนต้นเล็กปลูก90บาทต้น90บาทอันต้นนี้พวกนี้120บาทตัวเล็กรอบใบยิ่งมาเร็วครับปลูกใหม่ๆไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำครับ20กว่าวัน รอบหนึ่งอะครับรอบใบรอบหนึ่งอะยอดมารอบหนึ่งอะครับประมาณ20กว่าวันผมจำได้เลยครับ จำได้เลย เพราะว่าผมจะมาฉีดยาทุกยอดอ่อนนะครับ อันนี้ต่างเล่าให้ฟังแล้วก็ อธิบายเรื่องรอบใบนะครับ มันขึ้นอยู่กับทุเรียนของใครของมันนะครับ มันไม่ได้เป็นมาตรฐาน ว่าทุเรียนท่านทำแบบนี้แล้วมันจะ เหมือนกัน ทั้งหมดนะครับผมไปดูทุเรียนท่านมาแล้วเนาะที่ช่องของท่านเนาะท่านมาคอมเมนต์ผมแบบนี้ผมก็เลยเข้าไปดูที่ช่องของท่านเนาะครับ เห็นต้นทุเรียน2 ปีครึ่งอยู่ครับ เอาเป็นว่าทุเรียนศรีสะเกษสวยนะครับสวยสวยสวย สวย2 ปีครึ่งโตมากแล้วครับ2 ปีครึ่งนี้เกือบจะเอาลูกแล้วก็มีครับ ลองมาดูครับเปิดหูเปิดตาดูครับ เปิดใจก่อนแล้วก็เปิดหูเปิดตานะครับ เปิดกระเป๋าหาค่ารถมาเที่ยวศรีสะเกษสักครั้งดูที่มันเป็นยังไงทุเรียนภูเขาไฟเนี่ย บางที ไม่รู้ดิก็ สิ่งที่ผม ไม่ได้ทำเนาะสิ่งที่ผมไม่ได้โกหกใครเนาะมันมีคนมาว่ามันก็ ไม่รู้ดิตะขิดตะขวางใจครับ เป็นหงุดหงิดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมานะครับขอบคุณทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ